หนอนตายหยากเป็นไม้เลื้อย มีรากใต้ดินจำนวนมาก เป็นสมุนไพรที่เจริญเติบโตได้ง่าย และพบเจอได้เยอะในสวนยางพาราภาคใต้ของประเทศไทย เพราะมีฝนตกชุก ชุ่มชื่น ทำให้รากโตงอกงามได้ดี และให้สารสำคัญที่สูง แต่น้อยคนนักที่จะรู้สรรพคุณเชิงลึก ในด้านประสิทธิภาพที่สามารถพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางบำรุงผิวได้
ค่ะสำหรับปัญหาหลักที่ทำให้เราต้องคิดค้นนวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ที่วางขายอยู่ในท้องตลาดณปัจจุบันนะคะมีส่วนประกอบจากสารเคมีหรือสารสังเคราะห์ค่อนข้างเยอะนะคะ ปัญหาของสารเคมีหรือสารสังเคราะห์เหล่านี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปนานๆ มันก็จะเกิดการตกค้างในร่างกายนะคะ และที่สำคัญเนี่ยมันก็มีราคาค่อนข้างสูง อีกหนึ่งปัญหาที่เราพบก็คือผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์บางชนิดเนี่ยก่อให้เกิดอาการแพ้ หรืออาการระคายเคืองต่อผิวหนังสำหรับผู้ที่มีผิวบอบบางนะคะ ผู้วิจัยค่ะจึงมองลึกไปถึงสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ที่มีตัว Active Compound จากสารสกัดที่มาจากธรรมชาติจริงๆนะคะ เพื่อลดปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ และเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพราคาเข้าถึงได้ค่ะ Stem Whitening Serum ขวดนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบจากสมุนไพรจากธรรมชาตินะคะ ก็คือ Stemona tuberosa นะคะ ซึ่งเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ที่เราเรียกนะคะ ชื่อจริงๆของมันก็คือหนอนตายหยากนะคะ สมุนไพรหนอนตายหยากเนี่ยเป็นสมุนไพรที่เกิดขึ้นได้เองนะคะ ในสวนยางพาราในภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ ค่ะ และก็อีกหนึ่งส่วนประกอบที่สำคัญที่ผสมอยู่ในเซรั่มขวดนี้นะคะ ก็คือสารสกัดเข้มข้นจากรังนกนะคะ ส่วนประกอบต่างๆ จะผสานผสมเข้าด้วยกันนะคะ กลายเป็นผลิตภัณฑ์เซรั่มบำรุงผิวหน้านะคะ ซึ่งมีคุณสมบัตินะคะทำให้ผิวเนี่ยขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะคะ เติมผิวให้ฉ่ำวาวนะคะ เหมาะสำหรับผู้คนที่มีสุขภาพผิวที่มีความหมองคล้ำจากมลภาวะต่างๆนะคะ ตัวแสงแดดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำสำหรับผิวหนังของคนเราขึ้นได้ค่ะ ค่ะสำหรับการต่อยอดในอนาคตนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็จะต่อยอดในเชิงพาณิชย์นะคะแล้วก็จะมีการ ขายอนุสิทธิบัตรนะคะ ให้กับผู้ประกอบการที่มีความสนใจนะคะ ที่จะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกวางขายสู่ท้องตลาดนะคะ
ถือเป็นอีกหนึ่งงานวิจัยที่จะมาช่วยยกระดับสมุนไพรไทย ให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้น และยังสามารถเพิ่มมูลค่าได้เป็นอย่างดี